วันนี้หนูดีใจจังเลยอ่ะที่หนูจะได้เจอพี่ฤทธิ์แล้วอ่ะแม่ช่วยเล่าเรื่องพี่ฤทธิ์ให้หนูฟังได้ไหมอ่ะหนูอยากฟังอ่ะ
ชีวิตคนเรานะลูก
เอาเลยเหรอ
<laughs> ตอนนั้นอะก่อนที่แม่จะคลอดหนูน่ะแม่คลอดพี่ฤทธิ์เป็นเด็กผู้ชายน่ารักน่ารักเขามีชื่อจริงๆว่าอิทธิฤทธิ์
พี่เขาชื่อพี่อิทธิฤทธิ์เหรอจ๊ะ
ใช่พี่อิทธิฤทธิ์ส่วนหนูจริงๆชื่ออิทธิลม
อิทธิลม
หนูไม่ใช่ผู้หญิงนะลูกหนูเป็นผู้ชาย
หนูรู้
รู้ได้ไงลูกพอคลอดสองคนเสร็จแล้วใช่ไหมหัวปีท้ายปีตอนนั้นอะแม่ไปอยู่ที่อำเภอนาจลวยแต่จริงๆอะแม่เป็นคนวารินชำราบ สาววารินวันนี้ต้องกิน ตาม
ที่ตอนนั้นที่เขาบอกว่าแม่เป็นปอบแล้วเขาขับไล่แม่ออกจากหมู่บ้านเหรอจ๊ะ
นั่นแหละลูก คือเหตุผลที่แม่ต้องพาหนูหนีออกมาส่วนพี่อิทธิฤทธิ์แม่จำเป็นต้องทิ้งไว้ให้ กับคนที่หมู่บ้านนาจลวยช่วยกันเลี้ยงโชคดีที่หลวงพ่อท่านเมตตาเลี้ยงอิทธิฤทธิ์ของแม่แล้วปีนี้เขาต้องมาเกณฑ์ทหารเขาก็เลยจะมาหาเยี่ยมเราลูก
แม่หนูตื่นเต้นน่ะหนูอยากเจอพี่เขาหนูอยากมีพี่ชายอ่ะ
พี่ฤทธิ์คะ
พี่ฤทธิ์คะ
พี่ชายที่แสนดี
พี่ชายที่แสนดี
สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป บนฟ้ากว้างใหญ่
แม่หนูดีใจอ่ะหนูจะได้มีพี่ชายอ่ะเพื่อนที่โรงเรียนมันล้อหนูอ่ะ
หนูไม่ได้เรียนลูก
สวัสดีค่ะแม่
อิทธิฤทธิ์
พี่อิทธิฤทธิ์
พี่ฤทธิ์มาแล้วลูก
พี่ฤทธิ์
พี่ฤทธิ์ลูกแม่ อุ้ย แม่คิดถึงลูกจังเลย20 ปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันผิวพรรณผุดผ่องเปลี่ยนไปหมดเลย เนื้อหอมจริงๆกลิ่นกายยังเหมือนเดิมเลยลูกเนื้อตัวลูกไม่หยาบกร้านเหมือนตอนเด็กๆเลยอะต้องขอบคุณหลวงพ่อ ที่อุตส่าห์เลี้ยงมาเป็นอย่างดี
ใช่จ้ะ
เอ้า ไม่อยู่หลวงพ่อแล้วเหรอมาอาศัยอยู่กับฤาษีเหรอคะ
ฤาษีตาไฟด้วยจ้ะแม่
สวัสดีค่ะฤาษี
โทษทีนะครับคือ ผมไม่ได้ชื่ออิทธิฤทธิ์
ไม่ได้ชื่ออิทธิฤทธิ์
ผมชื่ออั๋นอัครพัฒน์และนี่ก็ไม่ใช่ฤาษีตาไฟนะครับนี่ชื่ออลิสเป็นแฟนผม
อลิซาเบธ
อลิซาเบธแล้วเมื่อกี้เสียงใครสวัสดี แม่
สวัสดีครับแม่
อิทธิฤทธิ์
ก็เสียงอลิสเองอะทำไมอะคะ
เอา ไม่อันนี้ฤทธิ์ลูกแม่โอ้ฤทธิ์
หัวอลิซาเบธค่ะแม่
ไม่ แม่จำ
แม่ฟังแม่ หนูนี่แหละอลิสลูกแม่ แม่ตั้งชื่ออะไรอะฮอตเลย
ดูดเสียงเองด้วย
แม่
มันดูดเสียงเองด้วย
หนูไม่ชอบชื่อไอริสหนูก็เลยตั้งชื่อใหม่อลิซาเบธ
แกชื่ออิทธิฤทธิ์
อลิซาเบธแม่
แกดูหนวดแกด้วยแกชื่อฤทธิ์
ในเมื่อแม่รู้ว่าเขาคือลูกของแม่แม่ไม่กอดไม่หอมไม่คิดถึงเขาเหรอจ๊ะ
อย่ามาแตะเนื้อต้องผัวหนูนะแม่
เขาห่วงมากเลยอ่ะ
แม่
หนูปล่อยให้นานแล้วเมื่อกี้ พอได้ละ
อิทธิฤทธิ์ หนวดเคราลูกอ่ะเหมือนพ่อหนูมากๆเลยนะ
ก็นี่แหละ DNA ของพ่อ หนูรักพ่อ หนูถึงไม่เอาหนวดออกไง
แล้วหนูไม่รักแม่เหรอ
แม่ยังกล้าพูดอีกเหรอ
แต่มือแม่จับตูดอยู่
แม่ยังกล้าพูดว่ารักหนูอีกเหรอ ฮะ
ตอนนั้นอ่ะ
แม่เลี้ยงแต่มัน
แม่ก็ไม่คิดว่าสภาพจะออกมาแบบนี้
แล้วแม่ดูสภาพตัวเองไหม ฮะ
ทำไมสภาพแม่เป็นยังไง ฮะ
ผัวหนูรักหนูมาก แม่ผัวหนูไม่ไหว ผัวหนูสภาพแม่เป็นยังไงเหรอ
ทำไม
ทุเรศขี้คอกทุเรศทุเรศขี้คอกขี้คอก
หนูเสียใจอะหนูอุตส่าห์รออยากเจอพี่อะทำไมพี่ต้องมาว่าเราสองคนแบบนี้ด้วยอะแม่หนูตื่นเต้นอะหนูอยากเจอพี่เขาหนูอยากมีพี่ชายอะเพื่อนที่โรงเรียนล้อหนูตลอดอะ
ลองเรียกสิ พี่ฤทธิ์คะ
พี่ฤทธิ์
ใครอยากเจอแก ฮะ
ก็แม่บอกว่าเขาอยากมาหาเราไม่ใช่เหรอ
เขาอยากมาหา ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่เคลียร์เอง พ่อปู่ฤาษีคะพอจะมีของดีอะไรให้ไหมคะค่ะ
หยุดไร้สาระได้แล้ว กูไม่ใช่ฤาษี
มึงคือฤาษี
กูไม่ใช่
ถ้าผมหยิกหน่อยมึงคือฤาษีมึง
ดูหนังหน้าตัวเองซะบ้าง
วันหลังมึงใช้ซัมซุงนะ S24 FE เชื่อกู มึงกูขอร้องกูไหว้ล่ะเขาจะได้ซื้อกูอีก ไม่น่าใช่อ่ะสภาพเนี้ยน่าจะมาจากสำนักฤาษีไหนสักที่หนึ่งอ่ะขอบคุณค่ะ
หนูไม่โอเคอะแล้วเขาดูไม่เป็นพวกเราด้วยแม่เขาไม่ได้ดูรักแม่เลยนะ
เขารักอิทธิฤทธิ์ ถ้าเธอเป็นอิทธิฤทธิ์จริงอ่ะแสดงตัวออกมาสิมีบัตรประชาชนเพื่อ identify ตัวเองไหมใช่ยืนยันตัวตนน่ะ
แม่จะอยากรู้ไปทำไมรู้แล้วหนูได้อะไร แม่ทิ้งหนูมาตั้งแต่เด็ก แม่ทิ้งหนูไปตั้งแต่เด็กอะ แค่นี้มันยังไม่พอเหรอแม่
โกรธอะไรมาฝ่าวกับลูก
ถามมาได้แล้วโกรธอะไรปล่อยให้หนูไปอยู่กับพวกฤาษี
อิทธิฤทธิ์ แกไม่ใช่ลูกฉัน
แกไม่ใช่พี่ฉัน
แกไม่มีทางเป็นแม่ปูลมไม่ใช่แกไม่มีทาง
พี่สาวปูลม
อะไรนะ
พี่สาว
แกไม่มีทางเป็นพี่สาวปูลมเฮ้ กินหมดไปแก้วหนึ่งแล้วอะแกไม่มีทางเป็นพี่สาวปูลมคมสันต่างหาก
คมสันไหนอัน ไม่มีคมสัน
เดี๋ยว เปลี่ยนชื่อให้เขาไปมั่วไปซั่วหมด
อีฤาษีตาไฟ มึงไม่ใช่ลูกกู มึงไม่ใช่ลูกกู
ปานดำนี่ มีปานดำเหมือนหนูเลย
ไม่จริงอ่ะไม่จริง
แม่
ลูกชายของแม่ทั้งสองมีปานดำที่ต้นคอ เหมือนกับแม่ มีคำว่าปานที่ต้นคอ
แม่หนูรับไม่ได้อ่ะหนูมีพ่อหน้าเหมือนโป่งหินเหล็กไฟคนเดียวอ่ะยังจะมีพี่เป็นฤาษีตาไฟอีกเหรอจ๊ะ
มึงไปสักมาใช่ไหม
หุบปากได้แล้ว นี่จะมาพิสูจน์อะไรกันนักหนาเป็นอะไรกันมากไหมแต่อีกแค่ปานดำอีนี่ก็มีแค่ปานแล้วดำหายไปไหน
ดำอยู่ที่พ่อมึงไง พ่อมึงอ่ะมีคำว่าดำอยู่ที่ขอบกางเกงจ้ะ
บอกกูทำไม
กูบอกให้มึงรู้ไง
กูไม่ได้อยากรู้
ปูลม
จ้ะแม่
ภูมิใจในความเป็นแม่ไหม
หนูภูมิใจ
ใช่
แต่กูไม่ภูมิใจ
แกไม่มีทางเป็นลูกฉันแน่นอน
มึงจำใส่หัวไว้กูไม่อยากมีแม่เป็นมึงกูไม่อยากเป็นพี่ชายมึง กูไม่อยากอยู่กับครอบครัวกระเทยอย่างพวกมึง กูไม่อยากอยู่กับครอบครัวกระเทยอย่างพวกมึง
อิทธิฤทธิ์ลูกแม่
พี่อิทธิฤทธิ์
เดี๋ยวนะครับ ผมก็มีเรื่องอยากจะบอกพวกคุณ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ผมมีคำว่าดำที่เป็นปานอยู่ที่เอว
ไออันบอกไออันอัครพัฒน์พดัดหมอลำสิ่งบอก
ผู้ใดแม่
พ่อเจ้าตัว
พ่อ มึงคือมีผัวไปทัวแท้มึงคือมีผัวทุกตอนกระเทยมึงก็สิเอาผู้ชายก็สิเอามาอีแม่มึงคือลานแท้ มึงคือเอาเบิร์ด
ไออันตีและนี่คือพ่อลูก
ลองเล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีแม่
แม่
อย่ามาหาต่อหล่อแซ่แหล่มีผัวค่อย มีผัวค่อยเอามือสกปรกสกปรกเต่าไป
กูงงก็บักสู่ทุกคนมึงก็จะเป็นเมียบักอันนี้อีอันนี้ก็จะเป็นเมียบักอันนั้นบักอันนั้นก็จะไปเป็นพ่อกูบักอันนี้ก็จะเป็นพ่อมึงกูงงลำดับญาติกับครอบครัวพวกนี้
กูงง
นี่ก็งง นี่ก็งง
เจ้าคือพญาเทคั่วบอกไอ้อันพ่อหนูไงลูก นี่ปานนี่ดำหนูมีปานดำที่คอ จริงๆ